ในวันที่สับสนในชีวิตจงคิดบวกแบบคนฉลาดให้ทำตามกฎเหล่านี้ ชีวิตของทุกคนล้วนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสับสน และไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ การตัดสินใจครั้งสำคัญหรือแม้แต่ความหมายของชีวิตเองการจมอยู่กับความสับสน อาจทำให้คุณเครียดหดหู่ และรู้สึกไร้จุดหมายแต่คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ การคิดบวกเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้แต่การคิดบวกที่ฉลาดไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธปัญหาหรือมองโลกในแง่ดีจนเกินไปหากแต่เป็นการมองหาทางออกอย่างมีเหตุผล และใช้พลังบวกนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในคลิปนี้มาดูกันว่าคนที่ฉลาดและคิดบวกอย่างมีสติเขาจัดการกับความสับสน ในชีวิตอย่างไร และคุณสามารถนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง หยุดแล้วหายใจลึกๆก่อนตัดสินใจ ทำไมต้องหยุดก่อน เมื่อคุณรู้สึกสับสนสมองของคุณมักจะเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านและอารมณ์ที่ปั่นป่วน หากคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงเวลานั้น มีโอกาสสูงมากที่การตัดสินใจจะผิดพลาดหรือทำให้สถานการณ์แย่ลง การหายใจลึกๆมีประโยชน์อย่างไร การหายใจลึกๆช่วยให้ระบบประสาทสงบลงลดระดับฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล และเพิ่มออกซิเจนให้สมองทำให้คุณสามารถคิดได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ใช้เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด หายใจเข้าทางจมูกช้าๆนับ หนึ่งถึงสี่ กลั้นหายใจไว้นับ หนึ่งถึงเจ็ด ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากนับ หนึ่งถึงแปด ทำซ้ำ สี่ถึงห้า ครั้งจนรู้สึกสงบขึ้น สอง ออกจากสถานการณ์ชั่วคราว หากคุณกำลังเผชิญปัญหาใหญ่ให้เดินออกไปจากสถานที่นั้นชั่วคราว เช่นไปนั่งในสวนเดินเล่นหรือหามุมสงบ สอง ถามตัวเองว่าปัญหานี้สำคัญจริงๆไหม ทำไมต้องตั้งคำถามนี้ เวลาที่คุณสับสนหรือเครียดมากบางครั้งมันอาจเกิดจากการที่คุณให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆมากเกินไปการตั้งคำถามนี้ช่วยให้คุณแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่ควรใส่ใจจริง ฮ่าฮ่า วิธีคิดแบบคนฉลาด อีกหนึ่งปีข้างหน้าฉันจะยังทุกข์กับเรื่องนี้ไหม ฉันกำลังวิตกกับสิ่งที่ฉันควบคุมได้หรือสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ มันเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อชีวิตฉันจริงๆ หรือเป็นแค่ความกังวลที่ฉันสร้างขึ้นเอง ตัวอย่างสถานการณ์ คุณถูกวิจารณ์ในที่ทำงานถามตัวเองว่า อีกหนึ่งปีข้างหน้าฉันจะยังใส่ใจเรื่องนี้ไหม ถ้าไม่ก็ปล่อยวาง คุณสับสนว่าจะเลือกงานไหนดีถามตัวเองว่า ฉันควบคุมอะไรได้บ้าง แล้วตัดสินใจจากปัจจัยที่คุณมี สาม เปลี่ยนมุมมองจาก ทำไมฉันถึงเจอเรื่องนี้เป็น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากมัน ทำไมการเปลี่ยนมุมมองจึงสำคัญ คนที่ติดอยู่กับความคิดลบมักจะถามตัวเองว่า ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ แต่คนฉลาดจะมองหาบทเรียนจากทุกสถานการณ์ แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง เขียนปัญหาของคุณลงกระดาษ สอง เขียนสิ่งที่คุณเรียนรู้จากมัน เช่น ฉันล้มเหลวในโปรเจกต์นี้แต่ฉันได้เรียนรู้ว่าฉันต้องจัดการเวลาให้ดีขึ้น สาม หาทางนำบทเรียนไปใช้ในอนาคต สี่ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ ทำไมอารมณ์ถึงส่งผลต่อการตัดสินใจ สมองส่วนอารมณ์ มิกเดลมีแนวโน้มจะเข้าควบคุมการตัดสินใจเมื่อคุณอยู่ภายใต้ความเครียด หรือความกดดัน ทำให้คุณอาจเลือกทางที่ไม่เหมาะสม วิธีป้องกัน ถ้าคุณกำลังโกรธ หรือวิตกกังวลอย่าตัดสินใจทันทีให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นให้ถามตัวเองว่า ฉันตัดสินใจเพราะเหตุผลหรือเพราะอารมณ์ ห้า มองหาความสุขจากสิ่งเล็ก ฮ่าฮ่า ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ในช่วงเวลาที่สับสนและเครียดมากสมองของคุณมักจะจดจ่ออยู่กับปัญหาทำให้คุณมองข้ามเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวความสามารถในการมองเห็นความสุขจากสิ่งเล็กๆเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้จิตใจสงบขึ้นและทำให้คุณรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น แนวคิดที่ควรเข้าใจ รั้งสิ่งเล็กๆก็ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ ความเครียดและความสับสนมักทำให้คุณมองเห็นแต่ด้านลบของชีวิตคุณต้องฝึกมองหาสิ่งดีๆอย่างตั้งใจ การมีความสุขเล็กๆในแต่ละวันจะช่วยให้คุณมีพลังใจในการเผชิญปัญหา วิธีปฏิบัติ หนึ่ง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ ฟังเพลงที่คุณชอบ ดื่มกาแฟหรือชาอุ่นๆแล้วใช้เวลาสงบ อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ สอง ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต ก่อนนอนลองเขียนสามสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีในวันนี้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นวันนี้อากาศดี หรือได้กินของอร่อย สาม ใช้เวลากับธรรมชาติ ออกไปเดินเล่นในสวนฟังเสียงนกหรือดูพระอาทิตย์ตกสิ่งเหล่านี้ช่วยให้จิตใจสงบลง หก หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทำไมการเปรียบเทียบตัวเองถึงเป็นอันตราย ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ คุณอาจมองเห็นแค่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคนอื่นแต่ไม่ได้เห็นการต่อสู้ภายในของพวกเขา แนวคิดที่ควรเข้าใจ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไปหมด การเปรียบเทียบที่ดีที่สุดคือการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวคุณเมื่อวาน วิธีปฏิบัติ หนึ่ง จำกัดเวลาเล่นโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกคัดเลือกมาแล้ว คนส่วนใหญ่มักแชร์แต่ด้านที่ดีที่สุดของชีวิต ลองลดเวลาการเล่นโซเชียลแล้วใช้เวลาโฟกัสกับตัวเองแทน สอง เปลี่ยนจากเปรียบเทียบเป็นเรียนรู้ แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาถึงเก่งจัง ให้คิดว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง สาม พัฒนาตัวเองในแบบของคุณ ตั้งเป้าหมายที่เหมาะกับชีวิตของคุณเองไม่ใช่ตามมาตรฐานของคนอื่น เจ็ด พูดคุยกับคนที่ให้คำแนะนำที่ดี ทำไมการพูดคุยกับคนที่ใช่ถึงสำคัญ ความสับสนมักเกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่กับความคิดของตัวเองมากเกินไป บางครั้งคุณอาจต้องการมุมมองที่แตกต่าง เพื่อช่วยให้คุณเห็นภาพรวมชัดขึ้น ใครคือคนที่ควรคุยด้วย หนึ่ง คนที่ให้กำลังใจแต่ไม่ปล่อยให้คุณจมอยู่กับปัญหา บางครั้งคุณแค่ต้องการใครสักคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน สอง คนที่มีประสบการณ์มากกว่า ถ้าคุณสับสนเรื่องงานลองปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ในสายงานนั้น ถ้าคุณสับสนเรื่องความสัมพันธ์ลองคุยกับคนที่มีชีวิตคู่ที่มั่นคง สาม ผู้เชี่ยวชาญ บางครั้งการพูดคุยกับโค้ชชีวิต หรือที่ปรึกษาด้านจิตวิทยาอาจช่วยให้คุณเห็นทางออกที่คุณไม่เคยนึกถึง วิธีปฏิบัติ ถ้ารู้สึกเครียดมากลองนัดพบ หรือโทรหาคนที่คุณไว้ใจ ถ้ารู้สึกไม่กล้าพูดลองเขียนความคิดของคุณลงบนกระดาษแล้วค่อยนำไปพูดคุย แปด ลงมือทำแม้จะยังไม่แน่ใจ ทำไมการลงมือทำถึงสำคัญ ความสับสนมักเกิดจากการคิดมากเกินไป บางครั้งคุณจะไม่มีทางรู้ว่าคุณต้องการอะไรจนกว่าคุณจะลองทำ แนวคิดที่ควรเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องมีแผนที่สมบูรณ์แบบก่อนเริ่มต้น การลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถนำคุณไปสู่คำตอบได้ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ถ้าคุณสับสนเรื่องงาน ลองฝึกงานหรือทำโปรเจกต์เล็กๆดูก่อน สอง ถ้าคุณสับสนเรื่องความสัมพันธ์ ลองเปิดใจพูดคุยกับคนที่คุณรู้สึกไม่แน่ใจ สาม ถ้าคุณสับสนเรื่องเป้าหมายชีวิต ลองทำสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม เช่นเรียนคอร์สออนไลน์ หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณไม่เคยลอง เก้า เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไป ทำไมแนวคิดนี้ถึงสำคัญ ไม่มีปัญหาใดอยู่กับคุณตลอดไป การตระหนักว่าทุกสิ่งเป็นชั่วคราว จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ง่ายขึ้น แนวคิดที่ควรเข้าใจ ความทุกข์ก็เหมือนพายุมันมาและไปไม่มีพายุลูกไหนอยู่ตลอดไป ทุกครั้งที่คุณผ่านปัญหามาได้คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเสมอ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง นึกถึงปัญหาในอดีตที่คุณเคยผ่านไปได้ เคยไหมที่คุณเคยคิดว่า เรื่องนี้ฉันไม่มีวันผ่านไปได้แน่ๆ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแค่ความทรงจำ สอง ใช้ประโยคเตือนใจ This too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกปัญหามีวันจบ สาม มองอนาคตในแง่บวก ลองจินตนาการว่าหลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไปคุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างไร สิบ สร้างเสาหลักทางจิตใจให้ตัวเอง ทำไมต้องมีเสาหลักทางจิตใจ เวลาที่คุณสับสนท้อแท้หรือรู้สึกว่าชีวิตไร้ทิศทางสิ่งที่ช่วยให้คุณยังคงยืนหยัดอยู่ได้คือ เสาหลักทางจิตใจ หรือ mindset anchors มันเป็นเหมือนหลักยึดที่ช่วยให้คุณไม่ถูกพายุแห่งอารมณ์หรือปัญหาต่างๆพัดพาไปจนหลงทาง เสาหลักทางจิตใจสามารถเป็นสิ่งต่างๆได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเช่น ค่านิยมส่วนตัวเช่นความซื่อสัตย์ความเมตตาหรือความพยายาม เป้าหมายระยะยาวสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จในชีวิต คำพูดเตือนใจประโยคที่ช่วยให้คุณมีสติและกำลังใจ บุคคลต้นแบบคนที่คุณชื่นชมและใช้เป็นแนวทาง ความเชื่อทางศาสนาหรือจิตวิญญาณที่ให้พลังใจแก่คุณ ตัวอย่างของเสาหลักทางจิตใจ หนึ่ง คำพูดเตือนใจที่ช่วยให้คุณมั่นคง บางครั้งการมีคำพูดสั้นๆที่เป็นเสมือนเชือกดึงสติ สามารถช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ เช่น ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน ฉันเคยผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้ว และฉันจะผ่านมันไปได้อีกครั้ง วันนี้อาจจะแย่แต่พรุ่งนี้ยังมีโอกาส ลองหาคำพูดที่ตรงกับความรู้สึกของคุณแล้ว ใช้มันเป็นเสาหลัก เวลาที่คุณรู้สึกหลงทาง สอง เป้าหมายในชีวิตที่เป็นเหมือนเข็มทิศ เวลาที่คุณสับสนลองถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจากชีวิต ถ้าคุณต้องการสร้างธุรกิจของตัวเองปัญหาที่คุณเจอวันนี้เป็นแค่บทเรียนที่ทำให้คุณแกร่งขึ้น ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีความสุขคุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าคุณต้องการเป็นพ่อแม่ที่ดีคุณต้องพัฒนาตัวเองทุกวัน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณไม่หลงทางแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สาม บุคคลต้นแบบที่เป็นแรงบันดาลใจ บางครั้งการคิดถึงคนที่เคยผ่านสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และประสบความสำเร็จได้สามารถช่วยให้คุณมีพลังใจมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าสับสนเรื่องอาชีพศึกษาชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์หรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางของพวกเขา ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยากลำบากอ่านเรื่องราวของคนที่เคยล้มเหลวแต่ลุกขึ้นมาได้เช่น เจ เค โรลลิงหรือโอปราห์ วินฟรี ถ้าคุณต้องการพลังใจในการสู้ชีวิตมองหาคนใกล้ตัวที่คุณชื่นชม เช่นพ่อแม่ครูหรือเพื่อนที่มีทัศนคติที่ดี สี่ สร้างพิธีกรรมแห่งความมั่นคง พิธีกรรมที่ช่วยให้คุณมีสติและกลับมายืนหยัดได้เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญ การเขียนบันทึกทุกครั้งที่รู้สึกสับสนลองเขียนความคิดของคุณลงบนกระดาษแล้วคุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆชัดขึ้น การทำสมาธิฝึกนั่งเงียบๆสัก ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันเพื่อฝึกสติและทำให้จิตใจสงบ การออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจก็แข็งแรงขึ้นด้วย สรุปข้อที่สิบ สร้างเสาหลักทางจิตใจ หาค่านิยมและหลักการที่คุณยึดถือ ใช้คำพูดเตือนใจเป็นเครื่องมือดึงสติ ตั้งเป้าหมายที่เป็นเหมือนเข็มทิศให้ชีวิต หาแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบ สร้างพิธีกรรมที่ช่วยให้คุณกลับมามั่นคงเมื่อสับสน เมื่อคุณมีเสาหลักทางจิตใจ ต่อให้ชีวิตจะสั่นคลอนแค่ไหนคุณก็จะสามารถกลับมายืนหยัดได้เสมอ ขอให้คนที่ประสบปัญหาสับสนในชีวิตขอให้ผ่านไปด้วยได้ดีนะครับ และขอให้ชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตขอบคุณครับ